ผมชอบจิมแคลลี่ผมก็รู้สึกว่าจิมแคลลี่เหมือนพี่หรออือพี่เหมือนจิมแคลลี่ไม่รู้ผมชอบดูเขาเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการแสดงมากเล่นออกหน้าออกตาด้วยโอเวอร์แอคติ้งแม่งมันมากแล้วเรื่องที่เขาเล่นแม่งเป็นคนอื่นเล่นไม่ได้แม่งจะไม่หนุกอะไรเงี้ยอย่างเล่นเรื่องไลเออร์ไลเออรยี่ตอนที่แม่งเล่นคนเดียวที่แบบว่าเซนเนีน่ย อะไรของมึงเนี่ยเหมือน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  นี่ไงคือเราต้องเราต้องดูไงเราต้องดูว่าเขาทําอะไรนักแสดงเราดูหลากหลายมากนะเราก็ดูตัวนี้เป็นหลักมากเลยในช่วงยุคของจิมแคลลี่